ท่าดีใจของคนบ้าเมื่อเห็นเห็ด
เก็บได้แล้ว
<laughs> เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งปิดช่องหนีนะคะ มาดูมันดีใจเหมือนไม่เคยเห็นเห็ด มาจ้ะตามคนบ้ามามันจะพาไปเก็บเห็ด ดูรองเท้ามันก็ไม่ใส่
วันที่3ของการเก็บเห็ดวันที่3ก็จะได้น้อยค่ะเพราะว่าเห็ดออก ไม่ทันกันเหมือนเขาใส่กัน มาคนละวันใส่ยัดก้อนมาคนละวันยัดก้อนมาไม่พร้อมกันค่ะแล้วเมื่อวานที่เก็บ วันแรกที่เก็บคือมันจะบานไปด้วยค่ะเพราะความที่เราไม่รู้บานจะเยอะกว่า ดอกไอ้นี่แล้วเราเพิ่งจะเข้าไปศึกษาว่าดอกนี้มันดีไหมอันนี้ดีไหมคือปรากฏว่าเราเก็บบานเกินไปแต่ก็หมดนะคะลูก มีคนจองหมดก็คือหมดไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ประมาณ10 กว่าโลค่ะ10 กว่าโลซึ่งหมดแล้วหมดในวันนั้นเลยค่ะแล้ววันนี้ก็น่าจะได้อีกแค่นิดหน่อยค่ะน่าจะได้ประมาณสักโลหรือ2 โลแค่นั้นเองค่ะแต่ก็มีคนจองแล้วเหมือนกัน ออกไม่ทันค่ะ
มีแต่เขาศึกษาก่อนแล้วค่อยทำมีแต่มันนี่แหละทำก่อนแล้วค่อยศึกษา
ถ้าแบบนี้กำลังเก็บได้เลยเนี่ยค่ะเนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ยเก็บได้แล้ว เมื่อวานมันบานไปน้อย จับอย่างนี้เลยค่ะจับอย่างนี้ จับให้หมดเนาะแล้วก็โยก โยกบนโยกล่างโยกซ้ายโยกขวา ค่อยๆโยกค่ะค่อยๆโยก นี่จ้า นี่จ้านี่
อ่ะคนดูอย่าเพิ่งหนีนะจ๊ะมาดูฟังมันพูดมาฟังมันอธิบายหน่อย เอาช้อนมาทำอะไรมึงจะมานั่งกินข้าวในนี้เหรอฮะ
ตะกร้าใส่
สองมือจับเห็ดยกซ้ายยกขวายกขึ้นยกลงค่อยๆโยกนะจ๊ะมันบอก
โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังเลยค่ะค่อยๆโยกนะคะมันจะค่อยๆหลุดไง ค่อยๆหลุดมา ค่อยๆโยกนะมันจะค่อยๆหลุดแล้วเวลาเราจะ ในก้อนเห็ดอะมันจะมีเศษติดอยู่ค่ะ เราต้องเอาช้อนเนี่ยงัดออกมาแต่ว่าอันนี้ต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ทิ้งไว้สัก10 นาทีอันนี้คือเราไปดูมานะ แล้วค่อยเขี่ยเขี่ยเขี่ยเศษที่เขี่ยออกมาห้ามให้ทิ้งที่พื้นนะคะให้เอาไปทิ้งข้างนอกเลยค่ะเพราะมันจะเป็น ให้สัตว์เล็กๆเข้ามากินแล้วมันจะเป็นเชื้อราต่อได้ค่ะ
แต่เมื่อวานกูเห็นมึงทิ้งข้างล่างอ่ะมึงเก็บหรือยัง
ยกซ้ายยกขวายกหน้ายกหลังให้ค่อยโยก
เดี๋ยวรอดูท่าดีใจของมันมันดีใจขนาดเหมือนมันไม่เคยเห็นเห็ด
ต้องรีบเก็บเดี๋ยวมันบานเห็น นี่จ้ะ ได้แล้ว สวยน่ารักน่ารักเหมือนคนเก็บ
ช่างกล้าพูดเนาะมึงน่ารักเหมือนคนเก็บดู
บอก
อย่าถือสามันนะคะมันก็อย่างนี้แหละคุยกับต้นไม้ใบหญ้าไปเรื่อยตอนนี้มันก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มมาละเห็ดตอนนี้มันเริ่มไปคุยกับเห็ดแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ bye bye เราค่อยมาพบกับมันใหม่ คนบ้า